โอเค เดี๋ยวไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่รถนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่รถกัน ครับ เดี๋ยวเชิญเลย น้องมอนกับคุณน้องบุษยมาศนะครับวันนี้ก็มารับ MU-X กัน เดี๋ยวเราไปดู แต่รถลูกค้าสวยมากเลยพี่ต่ายบอกเลยสวยมากสวยมาก <laughs> ออกรถวันหวยออกด้วย อันนี้ครับ ครับผมนี่แหมมีเงินขวัญถุงด้วย เดี๋ยวยืนแยกออกมาฝั่งนี้นะครับ โอเค ของน้องมอสขยับเข้ามาในพรมอีกนิดนึงครับ โอเคโอเคพอแล้วครับ น้องบุษยมาศขยับฝั่งนี้นิดเอาอีกนิดโอเค นี่แหละครับผม ครับ มองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2เดี๋ยว กดไลค์ด้วยกันนะครับผมนี่1 2ครับ เป็นไงเรียบร้อยดีไหมครับผม
สวยมาก
เดี๋ยวน้องมอสเดี๋ยวใครจะไหว้ที่ตัวรถน้องมอสไหว้เองหรือว่า
ผมว่า
พี่ต่ายอ่านชื่อถูกเนาะ
ครับ
โอเค
ทำไมล่ะ
<laughs> ไม่พี่ต่ายอ่านว่ามอสไงไอ้ที่ในเพจอะถูกเนาะ
ถูก
โอเคครับผม มาใครจะไหว้ที่ตัวรถ
ผมนี่แหละเพราะรถมันผมเป็นคนใช้
กุญแจตัวนี้เรากดได้เลยนะครับถ้าสมมติว่ากุญแจก็อยู่ห่างจากประตูไม่เกิน80 เซนกดได้เลยเปิดนี่ อลังการน้องมอสนั่งเลยครับผม แล้วก็ ตอนนั่งเนาะเดี๋ยว ลูกค้าขายาวพี่ต่ายก็ปรับเบาะสั้นเกิน วันนี้นะครับเป็นวันดีแล้วก็ดอกดาวเรืองเนี่ยแทนความเจริญรุ่งเรืองเนาะน้องมอสกอธิษฐานเลยนะครับวันนี้หวยออกถูกหวยรวยเบอร์นะ
ขอให้วันนี้นะครับ เลขป้ายแดง ออกล่างบนบนล่างไปเลยครับ
ล่างบนเอารางวัลที่หนึ่งเลยไปพี่ต่ายวะ
วันที่หนึ่ง <laughs> ไม่คาดหวังขอให้รถท้ายพอครับ
มันจะ โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จเนาะเดี๋ยวรูปนี้ก็เอาวางไว้ในรถนั่นแหละแล้วก็ดอกไม้ที่เป็นช่อนะครับก็วางไว้ด้านหน้าแล้วก็ที่เป็นพวงน้องมอสก็เอาแขวนตรงกระจกเดี๋ยวพี่ต่ายไปรอเก็บรูปฝั่งนู้นนะ
ได้ผมใช้ตัวนี้หน่อย
ได้
เดี๋ยวเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้น้องมอสจะลองเชื่อมต่อไหม
อันนี้เป็นอยู่แล้ว
อันนี้โอเคได้ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ เราเอาลงเราต้องเหยียบเบรกก่อนนะถ้าเรากดแบบเนี้ยปุ๊บ เขาหายไปแสดงว่าเบรกมือไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเบรกมือทำงานนะครับแดงๆแต่ถ้าน้องมอสกดตัวนี้ไอ้สีเขียวให้ขึ้นออโต้โฮ เวลาที่จอดติดไฟแดงอ่ะคือเราไม่ต้องไปทำอะไรกับเบรกมือเลย พอเราจอดปุ๊บเขาจะ แป้นเบรกเขาจะยุบลงนิดนึง
ครับ
ครับคือเขาจะขึ้นเบรกมือให้โดยอัตโนมัติ ครับเวลาจอดตัวก็แตะคันเร่งแล้วออกได้เลย
อืม
แค่นั้นแหละ
ครับ
นะครับสังเกตดูตัวนี้ถ้าเป็นสีเขียวนะ
ครับ
อันนี้จะปิดตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะปิดตัวดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ
ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่าเราขับรถไปติดไฟแดงเนาะ เขาจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็ลดการฉีดจ่ายน้ำมันโดยไม่จำเป็นก็คือเขาจะดับเครื่องเลย นะครับเวลาที่เราปล่อย เบรกเขาก็ถึงจะติดคืนแต่ถ้าบางคนพูดตรงๆถ้ารำคาญ
ครับ
<laughs> คือตัวนี้ปิด นะครับแล้วก็ตัวนี้ปิดเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวลงทางลาดชันไอ้เขาเรียกตัวไหนเนาะนี่ตัวลงช่วยลงทางลาดชัน
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวปิด
ครับ การลื่นไถล
ใช่ครับก็คือถ้าปิดตัวนี้ปุ๊บล้อมันจะฟรีนะครับถ้าเจอทางลื่นแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องมือน้องมอสไปดูเครื่องมือด้านหลัง
อืม
พับเบาะด้านหลังพับเบาะด้านหลัง เดี๋ยวนะ เวลาจะเข้าไปภายในห้องโดยสารนะครับเวลาจะพับเบาะตัวนี้นะนี่จังหวะเดียวเลย เนี่ย ครับ แค่นี้ พอเสร็จแล้วก็ เนี่ยแค่นี้นะครับแล้วก็ประตูด้านท้ายตัวนี้ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวเก่าแต่ว่าทีนี้ที่น้องมอสไม่ติดเนาะพี่ต่ายก็เอาไว้ให้ตัวกาบ
มันคืออะไรอ๋อกาบยาง
ไอ้ตัวกาบข้างครับ
อ๋อ
กาบข้างไม่ติด
อ๋ออ๋อนี่มีให้ด้วยเหรอผมนึกว่าไม่มีนะนี่
มีให้ ครับแต่น้องมอสไม่ติดพี่ต่ายก็เลย
อ๋อไงไปติดเองใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัวเก่า
ไม่ได้ติด
นะครับแล้วก็ <laughs> เครื่องมือนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ครับ
ครับ
เวลาปิดก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืม
ติดได้ไหม
ตัวนี้เตะไม่ได้ครับตัวนี้ปกติแล้วก็คือเราเดินเข้ามาแล้วก็ถอยออกอย่างเงี้ยมันก็จะปิดเองครับ แล้วก็ในส่วนของเวลาถ้าจะกดปิดก็ตัวนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเวลาเราเขาจะปิดเงี้ยบางทีเราไปโดนเงี้ยเขาก็หยุด ครับ ในส่วนของตัวการรับประกันอย่าลืมนะครับของตัวเครื่องเนี่ย เขาจะมีการรับประกันของน้องมอสจะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะของน้องมอสจะมีการรับประกันเป็น 160,000 กิโลหรือ5 ปี แต่อย่าลืมเอารถเข้าเช็คทุก6 เดือนหรือว่า10,000 กิโล นะครับส่วนยางเนี่ยที่เราเปลี่ยนสภาพไปจากเดิมครับอันนี้ก็เขาก็ตัดรับประกัน เนาะในส่วนของตัวโรงงานนะแต่ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเขาจะรับประกันโดยร้านที่เราไปทำ นะครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ยางมันมีการเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนลายไปจากเดิมอย่างเงี้ยก็แนะนำให้สลับยางทุก6 เดือนหรือ10,000 โลก็คือทุก10,000 กิโลพูดง่ายๆครับให้สลับยาง
ต้องสอบ
ครับก็จะประมาณนี้
เวลาเข้าสู่นี่ก็สามารถไว้ก็สอบไม่ได้
ไปร้านยางดีกว่าน้องมอสครับ
ได้
เพราะว่ามันผิดไปจากมาตรฐาน
ครับครับ
ครับมาตรฐานหมายถึงว่ามาตรฐานของตัวรถที่เขามาจากโรงงานครับ
โอเค
สุดยอดเลยครับกระเป๋า 2.2 บันไดฝั่งนี้อย่าเดินลงมาฝั่งนี้นะไม่ใช่เห็นพี่ต่ายยืนฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้นะครับก็ตอนนี้ของน้องมอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวกำลังจะกลับนั่นเอง ซึ่งสองเจ้าตัว V-Cross เนี่ยก็มาแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับน้องมอสขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับผมถูกใจอยู่เนาะรถถูกใจ
เยี่ยมมากครับผม ขอบคุณ พี่ต่ายด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับจริงๆครับ
อ่าตัวเอาเรื่องอะไรหน่อยครับ เราเลือกใครหน่อยครับเราเลือกใครหน่อย เราเลือกใคร เจิมเจิมเจิม
พระในบ้าน
เจิมเจิม
เจิม
เจิมให้คุณแม่เจิมหน่อย
ครับคุณแม่เจิมนี่รางวัลที่หนึ่งแน่นอนรางวัลที่หนึ่งต้องเข้า
บีบอะไรเอ้ยเจ็บอะไรไม่อยาก
ตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้ครับกดตัวนี้3ครั้งครับกดแรงๆเลยครับ3ครั้งครับผม
หนึ่งสอง
นี่รวยรวยเฮงเฮงครับผม
นะครับดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยววีคอร์ดก็เดี๋ยวเราเตรียมดอกไม้เสร็จแล้วนะครับ ยังรอ อ๋อลูกค้ามาด้วยกัน โอ้รถเยอะนิดนึงนะ